สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านขณะนี้ท่านกำลังติดตามรับชมรายการรักไม่รู้โรยนะคะดำเนินรายการที่คณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวรวันนี้พบกับดิฉันอาจารย์นิตยาศรีบรมอาจารย์กลุ่มสาขาการพยาบาลเด็กคณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวรเราจะมาพูดคุยกันในเรื่องของไข้เลือดออกค่ะโรคไข้เลือดออกนะคะเป็นโรคที่พบบ่อยนะคะในช่วงของหน้าฝนหรือว่าฤดูนี้นั่นเองนะคะเป็นช่วงที่ฝนกำลังตกเลยไข้เลือดออกเราก็เป็นที่ทราบกันว่าสาเหตุหลักก็คือเป็นในเรื่องของยุงลายนะคะที่นำพาหะของเชื้อโรคเนี่ยมาสู่คนซึ่งเชื้อไข้เลือดออกนะคะเราจะเรียกว่าเชื้อไวรัสเดงกีเชื้อไวรัสเดงกีเนี่ยก็จะมีทั้งหมด4สายพันธุ์ก็คือตั้งแต่เดงกี ชนิดไทยที่1นะคะจนถึงชนิดไทยที่4แต่ละสายพันธุ์เนี่ยจะมีความรุนแรงที่แตกต่างกันนะคะหากเป็นไข้เลือดออกสายพันธุ์ชนิดไหนแล้วก็คือจะไม่เป็นไข้เลือดออกชนิดนั้นอีกนะคะการติดต่อก็คืออย่างที่อาจารย์บอกก็คือมียุงลายเป็นพาหะนะคะแล้วก็เรามาดูว่าสัญญาณเตือนนะคะหรือว่าอาการแสดงของโรคไข้เลือดออกในเด็กเนี่ยมีอะไรบ้างอันดับแรกเลยนะคะเราจะพบว่าเด็กที่มีไข้เลือดออกเนี่ยจะมีอาการในเรื่องของไข้สูงลอยนะคะมีอาการปวดหัวปวดศีรษะปวดกระบอกตานะคะหรือมีอาการคลื่นไส้อาเจียนปวดท้องร่วมกับมีอาการเลือดออกเลือดกำเดาไหลนะคะหรือว่ามีพฤติกรรมที่ผิดปกติไปอย่างเช่นซึมนะคะปัสสาวะออกน้อยลงซึ่งอาการของไข้เลือดออกเนี่ยจะไม่มีอาการแสดงของการติดเชื้อในระบบทางเดินหายใจนะคะเช่นเด็กจะไม่มีอาการมีน้ำมูกเด็กจะไม่มีอาการไอนะคะยกเว้นแต่มีการติดเชื้อไข้เลือดออกร่วมกับมีการติดเชื้อในระบบทางเดินหายใจอื่นๆด้วยนะคะเราก็อาจจะพบว่ามีการติดเชื้อร่วมกันได้นะคะเราทราบอาการแล้วนะคะเรามาดูว่าไข้เลือดออกแบ่งออกเป็นกี่ระยะนะคะในปัจจุบันในเรื่องของระยะของไข้เลือดออกเนี่ยเราจะแบ่งออกเป็น3ระยะนะคะระยะแรกนะคะเราจะเรียกว่าระยะไข้สูงนะคะซึ่งจะเริ่มมีไข้สูงลอยประมาณ38 องศาเซลเซียสจนถึง 42 องศาเซลเซียสเลยทีเดียวนะคะซึ่งถือว่าเป็นระยะที่ไข้สูงมากๆเลยนะคะถ้าเป็นในเด็กเล็กเนี่ยก็จะเสี่ยงต่อการชักได้ระยะนี้เราดูแลอย่างไรบ้างนะคะระยะนี้จะมีอาการประมาณ 2-7 วันนะคะการดูแลก็คือการรักษาตามอาการเท่านั้นเช่นถ้าเกิดว่ามีไข้เราก็ต้องให้รับประทานยาลดไข้ตัวนี้สำคัญนะคะยาที่สามารถรับประทานลดไข้ได้เนี่ยจะต้องเป็นยากลุ่มพาราเซตามอลเท่านั้นนะคะจะไม่สามารถรับประทานยากลุ่มไอบูโปรเฟนได้นะคะเพราะว่าจะมีผลต่อเกล็ดเลือดแล้วก็มีการระคายเคืองต่อกระเพาะ ต่อระบบทางเดินอาหารกระเพาะอาหารและลำไส้ได้นะคะก็อาจจะทำให้เกิดการระคายเคืองเกิดเลือดออกในลำไส้เพราะว่าไข้เลือดออกเนี่ยจะมีในเรื่องของพยาธิสภาพของโรคที่จะทำให้มีการทำงานของกลุ่มของเกล็ดเลือดที่ผิดปกติได้ดังนั้นก็คือห้ามซื้อยารับประทานเองนะคะถ้าเป็นยาสามัญประจำบ้านแนะนำให้ทานแค่พาราเซตามอลเท่านั้นในกรณีที่เด็กไม่แพ้นะคะ แล้วก็เราจะพบว่าเด็กเนี่ยจะมีอาการหน้าแดงนะคะมีอาการเบื่ออาหารซึมแล้วก็จะมีจุดเลือดออกเล็กๆนะคะตามลำตัวแขนขานะคะอันนี้ก็เราจะเจอได้ในเรื่องของระยะไข้ ระยะที่2เนี่ยเราจะเรียกว่าระยะช็อกหรือว่าระยะวิกฤตนะคะระยะนี้จะเกิดประมาณ 3-6 วันนะคะหลังจากที่ไข้สูงขึ้นมาระยะหนึ่งแล้วนะคะระยะนี้เราจะเห็นได้ว่าไข้จะเริ่มลงนะคะไข้จะเริ่มต่ำลงกว่า อุณหภูมิที่เราเคยเจอในช่วงระยะไข้นะคะเด็กก็จะเริ่มมีอาการเพลียมากขึ้นปวดท้องท้องอืดนะคะถ่ายอุจจาระนะคะเป็นเลือดหรือว่าปัสสาวะมีเลือดปนหรือว่าบางรายอาจจะไม่มีปัสสาวะออกเลยปัสสาวะออกน้อยนะคะปลายมือปลายเท้าเย็นหมดสตินะคะหรือบางทีเด็กอาจจะช็อกไปเลยนะคะอันนี้ต้องรีบนำส่งโรงพยาบาลนะคะเพราะว่าระยะนี้นะคะจะทำให้เด็กเนี่ยเกิดภาวะขาดน้ำในระบบไหลเวียนในร่างกายนะคะจะต้องมาโรงพยาบาลนะคะเพื่อที่จะต้องให้สารน้ำทางหลอดเลือดดำ และระยะที่3นะคะก็คือระยะฟื้นตัวระยะนี้เด็กจะเริ่มมีความอยากอาหารมากขึ้นนะคะเริ่มมีผื่นขึ้นที่ลำตัวนะคะเราจะเรียกว่า convalescent rash นะคะซึ่งเป็นสัญญาณที่ดีเพราะว่าความดันโลหิตชีพจรต่างๆนะคะของเด็กก็จะเริ่มกลับมาเป็นปกติได้นะคะแต่เด็กก็จะมีผลข้างเคียงก็คือมีอาการคันนะคะจากบริเวณผื่นที่ขึ้นก็สามารถทาพวกคาราไมล์หรือว่าใส่เสื้อผ้าที่โปร่งโล่งสบายก็จะช่วยได้นะคะต่อมาก็คือการตรวจวินิจฉัยไข้เลือดออกปัจจุบันก็คือเราก็จะต้องใช้ในเรื่องของการซักประวัตินะคะในเรื่องของการโดนยุงกัดนะคะการซักประวัติในเรื่องของการฉีดวัคซีนแล้วก็มีในเรื่องของการตรวจนะคะดูความสมบูรณ์ของเม็ดเลือดอย่างเช่นพวก CBC CRP NS1 antigen นะคะเป็นการตรวจเฉพาะหาเชื้อไวรัสนะคะแล้วก็มีการตรวจภูมิคุ้มกันต่างๆนะคะดูแอนติบอดีต่อเชื้อไวรัสเดงกี ซึ่งปัจจุบันนะคะเราก็จะมีการตรวจที่เรียกว่า Rapid Test นะคะก็จะทำให้ผลการตรวจเนี่ยออกได้รวดเร็วมากขึ้น ไข้เลือดออกเป็นแล้วนะคะจะมีวิธีการดูแลรักษาอย่างไรปัจจุบันไข้เลือดออกนะคะยังมีวิธีการดูแลรักษาก็คือเป็นแค่การประคับประคองอาการนะคะยังไม่มีตัวที่ต้านไวรัสโดยเฉพาะเลยนะคะอย่างเช่นมีไข้ก็เช็ดตัวลดไข้นะคะแล้วก็ให้รับประทานยากลุ่มพาราเซตามอลนะคะมีภาวะช็อกขาดน้ำเราก็จะให้ ชดเชยด้วยถ้าเด็กรู้สึกตัวดีรับประทานอาหารได้เราก็ชดเชยด้วยพวกเกลือแร่นะคะที่รับประทานแต่ถ้าเด็กมีอาการซึมไม่ค่อยรู้สึกตัวเราก็จะชดเชยด้วยการให้สารน้ำสารอาหารทางหลอดเลือดดำนะคะ แล้วก็สิ่งที่สำคัญก็คือเราจะต้องหลีกเลี่ยงนะคะการรับประทานอาหารที่เป็นดำแดงนะคะอาหารสีดำแดงอย่างเช่นพวกช็อกโกแลตนะคะพวกน้ำแดงน้ำอัดลมที่เป็นสีดำต้องหลีกเลี่ยงไปก่อนเพราะว่าเราจะสังเกตอาการไม่ได้ว่าเด็กเนี่ยมีการถ่ายอุจจาระเป็นสีดำหรือเปล่าก็จะไม่รู้เลยว่าเด็กมีเลือดออกในระบบทางเดินอาหารไหมนะคะ การป้องกันไข้เลือดออกในปัจจุบันทำได้อย่างไรบ้าง ปัจจุบันนะคะไข้เลือดออกมีวัคซีนป้องกันแล้วนะคะ ก็คือการป้องกันไข้เลือดออกที่ดีที่สุดนะคะ อันดับแรกเลย นอกจากการฉีดวัคซีนก็คือการป้องกันอย่าให้ยุงกัดนะคะ ก็อยู่ที่บ้านนะคะ ก็ควรที่จะถ้าเป็นสมัยก่อนก็คือนอนกางมุ้งหรือว่าติดมุ้งลวดนะคะนะป้องกันแหล่งกำจัดแหล่งน้ำขังต่างๆ อย่าให้มีแหล่งน้ำขังนะคะ เพราะว่าจะเป็นที่การวางไข่ของยุงลายได้ แล้วก็ที่สำคัญก็คือการรับวัคซีนค่ะ ปัจจุบันมีวัคซีน 2 ชนิดนะคะที่ออกมาวัคซีนตัวแรกนะคะ เราจะเรียกว่าวัคซีน เดงวาเซียนะคะ ซึ่งวัคซีนตัวนี้นะคะ จะฉีดได้ในเด็กที่อายุ 6 นะคะ จนถึงอายุ 45 ปี ก็คือช่วงอายุที่ฉีดได้ก็คือ 6 จนถึง 45 ปีนั่นเองนะคะ จะฉีดได้เฉพาะคนที่เคยติดเชื้อไข้เลือดออกมาก่อนเท่านั้น ถ้าไม่ทราบว่าตนเองมีการติดเชื้อหรือเปล่า ก็คือจะต้องมีการตรวจหาภูมิคุ้มกันมาก่อนนะคะ ว่ามีการติดเชื้อมาก่อนหน้านั้นหรือไม่ การฉีดจะแบ่งออกเป็น 3 เข็มนะคะ ก็คือจะฉีดห่างกัน 6 เดือนนะคะ ก็จะเป็นเดือนที่ 0 เดือนที่ 6 เดือนที่ 12 นะคะ สามารถป้องกันโรคไข้เลือดออกได้ 65% แล้วก็ลดความรุนแรงของโรคไข้เลือดออกได้ที่ 93% นะคะ แล้วก็ลดอัตราการนอนโรงพยาบาลได้ที่ 80% เลยทีเดียว และวัคซีนตัวใหม่นะคะ เป็นวัคซีนตัวที่ 2 ก็คือวัคซีนป้องกันโรคไข้เลือดออกที่เรียกว่าคิวเดนกานะคะ ซึ่งคิวเดนกาเนี่ยสามารถฉีดได้ตั้งแต่อายุ 4 ปีจนถึง 60 ปีเลยทีเดียวนะคะ วัคซีนตัวนี้นะคะ เป็นวัคซีนที่ฉีดได้เลยนะคะ ไม่จำเป็นต้องมีการติดเชื้อมาก่อน แล้วก็ไม่ต้องตรวจหาเชื้อก่อนนะคะ ก็คือสรุปได้ว่าฉีดได้ทั้งผู้ที่เคยเป็น แล้วก็ไม่เคยเป็นไข้เลือดออกนะคะ ซึ่งจะฉีดเพียง 2 เข็มนะคะ แต่ละเข็มเนี่ยห่างกัน 3 เดือนนะคะ ก็คือจะฉีดเดือนที่ 0 แล้วก็เดือนที่ 3 มีประสิทธิภาพในการป้องกันไข้เลือดออกได้อยู่ที่ประมาณ 80% นะคะ แล้วก็ป้องกันอัตราการนอนโรงพยาบาลอยู่ที่ 90% นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ อาจารย์หวังว่าโรคไข้เลือดออกนะคะ ก็คือจะเป็นเกร็ดความรู้นะคะสำหรับท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ เอาไว้สังเกตอาการแล้วก็เทคนิคการดูแลตนเองสำหรับวันนี้นะคะ รายการรักไม่รู้โรยของเรานะคะ ได้หมดเวลาลงแล้วนะคะ หากท่านผู้ชมมีข้อสงสัยนะคะ สามารถแสดงความคิดเห็นได้ที่ Facebook สถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยนเรศวรนะคะ หรือส่งอีเมลหาเราได้ที่ nuradio107.25@hotmail.com สำหรับวันนี้ดิฉันและทีมงานขอลาท่านผู้ฟังไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ